กามอันเป็นทิพย์ประณีตกว่ากามของมนุษย์ พระเจ้ามหานามะศากยราชได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้ยินมาว่า ภิกขุมากรูปกระทำจีวรกรรมของพระผู้มีพระภาคด้วยหวังว่า พระผู้มีพระภาคทรงทำจีวรสำเร็จแล้ว จักเสด็จหลีกไปสู่ที่จาริกโดยล่วงสามเดือน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องนี้หม่อมฉันยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้รับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า อุบาสกผู้มีปัญญาพึงกล่าวสอนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก มหานามะ อุบาสกผู้มีปัญญาพึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่า ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่เห็นได้ด้วยตนเองเป็นอากาลิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดู เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตน เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ควรรับทักขิณาทาน ควรที่บุคคลทั่วไปจะทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกทิฏฐิครอบงำเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ มหานามะ อุบาสกผู้มีปัญญาครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการนี้แล้วพึงถามเขาอย่างนี้ว่า ท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรายังมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจะกระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใยในมารดาและบิดาของท่านเสีย ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่า ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภรรยาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรายังมีความห่วงใยในบุตรและภรรยาอยู่ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจะกระทำความห่วงใยในบุตรและภรรยาก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในบุตรและภรรยาก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใยในบุตรและภรรยาของท่านเสีย ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เราละความห่วงใยในบุตรและภรรยาของเราแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่า ท่านยังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรายังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า กามอันเป็นของทิพย์ยังดีกว่าประณีตกว่ากามอันเป็นของมนุษย์ ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิตไปในพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา แล้วน้อมจิตไปในพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์เถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทวดาชั้นยามายังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้วน้อมจิตไปในพวกเทวดาชั้นยามาเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทวดาชั้นยามาแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทวดาชั้นดุสิตยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทวดาชั้นยามา ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทวดาชั้นยามา แล้วน้อมจิตไปในพวกเทวดาชั้นดุสิตเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากพวกเทวดาชั้นยามาแล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทวดาชั้นดุสิตแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทวดาชั้นนิมมานรดียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทวดาชั้นดุสิต ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทวดาชั้นดุสิต แล้วน้อมจิตไปในพวกเทวดาชั้นนิมมานรดีเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากพวกเทวดาชั้นดุสิตแล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทวดาชั้นนิมมานรดีแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตียังดีกว่าประณีตกว่า พวกเทวดาชั้นนิมมานรดี ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทวดาชั้นนิมมานรดี แล้วน้อมจิตไปในพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทวดาชั้นนิมมานรดีแล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พรหมโลกยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แล้วน้อมจิตไปในพรหมโลกเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว จิตของเราน้อมไปในพรหมโลกแล้ว มหานามะ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุแม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนยังนับเนื่องในสักกายะ ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพรหมโลกแล้วนำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพรหมโลกแล้ว เรานำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะแล้ว มหานามะ เราไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสกผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้กับภิกขุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นด้วยวิมุตติเหมือนกัน มาคันธิยะ เปรียบเหมือนคหบดีหรือบุตรคหบดีเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนด้วยรูปที่รู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด บำเรอตนด้วยเสียงที่รู้ได้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด บำเรอตนด้วยกลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด บำเรอตนด้วยรสที่รู้ได้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด บำเรอตนด้วยโผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เขาประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต เมื่อตายไปพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ พึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เทพบุตรนั้นอันหมู่นางอัปสรแวดล้อมในนันทวัน เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์บำเรอตนอยู่ ในดาวดึงส์เทวโลก เทพบุตรนั้นได้เห็นคหบดีหรือบุตรของคหบดีผู้เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าให้เขาบำเรอตนอยู่ มาคันธิยะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เทพบุตรนั้นอันหมู่นางอัปสรแวดล้อมอยู่ในนันทวัน เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์บำเรอตนอยู่ จะพึงทะเยอทะยานต่อคหบดีต่อบุตรคหบดีโน้นหรือต่อกามคุณห้าของมนุษย์ หรือจะพึงเวียนมาเพราะกามของมนุษย์บ้างหรือหนอ ไม่เป็นอย่างนั้นท่านพระโคดม ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่ากามอันเป็นทิพย์น่าใคร่ยิ่งกว่าและประณีตกว่ากามของมนุษย์ มาคันธิยะเราก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อยังครองเรือนอยู่ในกาลก่อน เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนอยู่ด้วยรูปอันจะพึงรู้แจ้งด้วยตา ที่สัตว์ปรารถนารักใคร่ชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ด้วยเสียงอันจะพึงรู้แจ้งด้วยหู ที่สัตว์ปรารถนารักใคร่ชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ด้วยกลิ่นอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจมูกที่สัตว์ปรารถนารักใคร่ชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ด้วยรสอันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น ที่สัตว์ปรารถนารักใคร่ชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ด้วยโผฏฐัพพะอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกาย ที่สัตว์ปรารถนารักใคร่ชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด สมัยต่อมาเรานั้นรู้ความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเป็นเครื่องออกไปแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง แล้วละตัณหาในกาม ได้บรรเทาความเร่าร้อนที่เกิดขึ้น เพราะปารภกามได้แล้วเป็นผู้ปราศจากความระหายมีจิตสงบในภายในอยู่ เรานั้นเห็นหมู่สัตว์อื่นที่ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะปารภกามแผดเผาอยู่เสพกามอยู่ ย่อมไม่ทะเยอทะยานต่อสัตว์เหล่านั้นไม่ยินดีในกามนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเรายินดีอยู่ด้วยความยินดีที่เว้นจากกามเว้นจากอกุศลธรรม ทั้งเป็นความยินดีที่ล่วงเลยความสุขเป็นของทิพย์ตั้งอยู่ จึงไม่ทะเยอทะยานต่อธรรมอันเลวไม่ยินดีในธรรมอันเลวนั้นเลย มาคันธิยะเปรียบเหมือนบุรุษโรคเรื้อนมีตัวเป็นแผลสุกปลั่งถูกเชื้อโรคแทะกัดอยู่ เกาปากแผลอยู่ด้วยเล็บ ย่างกายให้ร้อนที่หลุมถ่านเพลิง มาคันธิยะ เขาทำเช่นนั้นอยู่เพียงใดปากแผลเหล่านั้นของเขายิ่งเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นขึ้นและเน่าขึ้นด้วยประการนั้นๆและจะมีความรู้สึกว่าน่ายินดีน่าพอใจสักหน่อยหนึ่ง ก็คือปากแผลทั้งหลายได้รับการเกาหรือการอบอุ่นด้วยไฟเป็นเหตุเท่านั้น ข้อนี้ฉันใด มาคันธิยะ สัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันยังเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดในกาม ถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ถูกความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะความปารภกามแผดเผาอยู่ แต่ก็ยังขืนเสพกามอยู่นั่นเอง มาคันธิยะสัตว์เหล่านั้นทำเช่นนั้นอยู่เพียงใด กามตัณหาก็ย่อมเจริญขึ้นแก่สัตว์เหล่านั้น และสัตว์เหล่านั้นก็ถูกความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะความปารภกามแผดเผาอยู่ด้วยประการนั้นๆและจะมีความรู้สึกว่าน่ายินดีน่าพอใจสักหน่อยหนึ่ง ก็เพราะอาศัยรสอร่อยของกามคุณห้าเป็นเหตุเท่านั้น